สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ก็มาพบกับหนุ่มบ้านนากันอีกแล้วครับเช่นเคยวันนี้ผมก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองครับวันนี้ก็ถือว่าไม่ดีแล้วเพราะว่ามีการปรับตัวบางชนิดปรับลดลงและบางชนิดก็ยังทรงตัวนั่นเองครับสำหรับราคานั้นสาเหตุที่จะทำให้ราคายางพาราลดลงหรือเพิ่มขึ้นนั้นก็ขึ้นอยู่กับเจ็ดสาเหตุนี้ด้วยกันก็คือ หนึ่ง สภาพของอากาศ สอง การใช้ยาง สาม เศรษฐกิจโลก สี่ อัตราการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ ห้า ราคาน้ำมันตลาดโลก หก การเก็งกำไร และ เจ็ด ข่าวสารต่างๆนั่นเองครับเราก็จะมาเริ่มดูกันที่ราคาน้ำยางสด ดี อาร์ ซี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้ หกสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์ ราคาวันนี้ทรงตัวเหมือนกับวันศุกร์ที่ผ่านมา ราคาท้องถิ่น หกสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้นสามวันนี้ เจ็ดสิบสามบาทเจ็ดสิบเก้าสตางค์ วันนี้ปรับลดลง สามสิบสาม สตางค์ ราคาท้องถิ่น เจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบเก้าสตางค์ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีวันนี้ เจ็ดสิบบาทสี่สิบเจ็ดสตางค์ ปรับลดลง ยี่สิบสาม สตางค์ ราคาท้องถิ่น หกสิบเจ็ดบาทสี่สิบเจ็ดสตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ หกสิบหก บาท ราคาก็ยังทรงตัวเหมือนวันศุกร์ที่ผ่านมา ราคาท้องถิ่น หกสิบสาม บาท ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยางสด สามสิบสองบาทเก้าสิบสอง สตางค์ ราคาก็ยังทรงตัว ราคาท้องถิ่น ยี่สิบเก้าบาทเก้าสิบสอง สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางพักชั่วโมง สามสิบหกบาทยี่สิบเอ็ด สตางค์ ราคาทรงตัว ราคาท้องถิ่น สามสิบสามบาทยี่สิบเอ็ด สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางค้างคืน สี่สิบสองบาทแปดสิบ สตางค์ ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น สามสิบเก้าบาทแปดสิบ สตางค์ และยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ สี่สิบหกบาทยี่สิบ สตางค์ ราคาก็ยังทรงตัว ราคาท้องถิ่นนั้น สี่สิบสามบาทยี่สิบ สตางค์ นั่นเองครับนี่ก็เป็นราคาของตลาดกลางที่จังหวัดสงขลานะครับ ส่วนราคาท้องถิ่นนั้นในแต่ละท้องถิ่นแต่ละพื้นที่ ราคาการซื้อขายราคาจะไม่เท่ากันแตกต่างกันออกไปในแต่ละพื้นที่ขึ้นอยู่กับคุณภาพและก็เปอร์เซ็นต์ยางของพี่น้องในกลุ่มนั้นๆนั่นเองครับ ปรับลดลงหรือเพิ่มขึ้นก็ไม่เกิน สาม บาทนั่นเองครับ แล้วสุดท้ายนี้ผมก็จะพาไปดูการซื้อขายยางพาราของต่างประเทศกันเลยนะครับว่าทิศทางแนวโน้มแต่ละชนิดของยางแต่ละตลาดนั้น ราคาจะปรับลดลงหรือเพิ่มขึ้นอย่างไรนั่นเองครับ